สมมติว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น บนเครื่องบินของไทยเลยนะครับ แต่เครื่องบินลำนั้นจอดอยู่นอกประเทศคำถามคือศาลไทยจะเอาผิดคนร้ายได้ไหม เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นจริงนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนาทางกฎหมายข้อนี้กัน เอาล่ะครับ คดีที่เราจะคุยกันเนี่ย มันเริ่มต้นที่สนามบินในประเทศกาตาร์แต่เรื่องมันซับซ้อนตรงที่มันมาเกี่ยวกับประเทศไทยนี่แหละครับ จนเกิดเป็นคำถามใหญ่เลยว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้กฎหมายไทยเราจะเอื้อมไปถึงคดีนี้ได้หรือเปล่า โอเค ก่อนจะไปดูตัวบทกฎหมายกันแบบเต็มๆนะคะ เราต้องมาปะติดปะต่อเรื่องราวกันก่อน เหมือนต่อจิ๊กซอว์เลยครับว่าเหตุการณ์จริง ๆ ในคดีฆาตกรรมข้ามแดนคดีนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้โห ลองไล่เรียงไทม์ไลน์ดูสิครับ คือเรื่องมันเริ่มจากความขัดแย้งกันที่อังกฤษนู่นเลย แล้วตัวการก็มาลงมือวางยาพิษกันที่กาตาร์แต่จุดที่พีคที่สุดคือ ผลของการกระทำนั้นเนี่ย มันดันไปเกิดบนเครื่องบินของสายการบินไทย ที่ตอนนั้นยังจอดนิ่ง ๆ อยู่ที่กาตาร์นั่นแหละครับ โอ้โห ซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ ทีนี้พอเรื่องมันซับซ้อนขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องหาเครื่องมือนำทางกันหน่อย ซึ่งในทางกฎหมายเนี่ย เข็มทิศสำคัญที่สุดเลยก็คือหลักการที่จะบอกเราได้ว่า เฮ้อำนาจของกฎหมายไทยเนี่ยมันไปได้ไกลแค่ไหนกันแน่ หลักการที่ว่านี้เราเรียกว่า หลักดินแดนครับ พูดง่ายๆเลยก็คือ ถ้ามีใครทำผิดในเขตแดนของประเทศไทย ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครสัญชาติอะไรก็ตาม กฎหมายไทยจัดการได้หมด โอเค เมื่อเรามีหลักดินแดนเป็นที่ตั้งแล้วเนี่ย มันก็จะมีกฎข้อหนึ่งที่ดูเผินๆแล้ว เฮ้ย เหมือนจะเข้าล็อกกับคดีนี้เป๊ะๆเลย แต่มันจะง่ายขนาดนั้นจริงเหรอครับ นี่เลยครับ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สี่ วรรคสอง บอกไว้ชัดเจนว่า การกระทำความผิดในเรือไทย หรืออากาศยานไทย ไม่ว่าจะอยู่ณที่ใด ให้ถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักร โอ้โห ฟังดูแล้วก็ชัดเลยใช่ไหมครับ เครื่องบินไทยก็เหมือนแผ่นดินไทยสิ ไม่ว่าเครื่องจะไปจอดที่ไหนก็ตาม แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่างที่เขาว่ากันว่า a devil is in the details ในทางกฎหมายนี้จริงมาก ๆ เลย เพราะมันมีรายละเอียดเล็กนิดเดียวจริง ๆ ครับ ที่เป็นจุดพลิกผันทำให้ทุกอย่างในคดีนี้เนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลย เอาละครับ ตรงนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ลองดูนะครับ กฎหมายเนี่ยเขาแยกกันระหว่างการกระทำกับผลของการกระทำ ในคดีนี้การกระทำคืออะไรครับ คือการแอบเอายาพิษใส่ในกาแฟ ซึ่งมันเกิดขึ้นที่ไหน ที่ลาวน์ในสนามบินกาตาร์ถูกไหมครับ ส่วนผลคือการเสียชีวิต อันนี้เกิดขึ้นบนเครื่องบินไทย เห็นไหมครับว่าสองอย่างนี้มันเกิดคนละที่กัน และไอ้การที่มันเกิดคนละที่กันนี้แหละครับ คือจุดชี้ขาดเลย เพราะว่ากฎหมายมาตรา สี่วรรคสองที่เราดูกันไปเมื่อกี้ มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตัวการกระทำอะครับ เกิดขึ้นบนเครื่องบินไทยเท่านั้น การที่แค่ผลมันไปเกิดบนเครื่องบิน แต่การกระทำเกิดที่อื่นเนี่ย แบบนี้ยังไม่เข้าเงื่อนไขครับ สรุปคือมาตรา สี่ ใช้กับคดีนี้ไม่ได้ซะแล้ว อ้าว พอมาตรา สี่ ใช้ไม่ได้ ก็เหมือนกับว่าทางเลือกแรกของเรามันตันไปแล้ว ทีเนี้ยเราก็ต้องมาลองหาทางอื่นดูครับว่า เอ๊ะ แล้วมันจะมีกฎหมายข้ออื่นอีกไหม ที่พอจะดึงคดีนี้เข้ามาอยู่ในอำนาจศาลไทยได้ ก็เลยต้องมาดูกฎส่วนขยายกันครับ อย่างมาตรา ห้า เนี่ยเขาบอกว่าการกระทำหรือผลส่วนใดส่วนหนึ่งต้องเกิดในราชอาณาจักรจริง ๆ คือบนแผ่นดินไทยเลย ซึ่งคดีนี้ไม่ใช่ ส่วนมาตรา หก ก็จะเกี่ยวกับพวกผู้สนับสนุนที่อยู่นอกประเทศ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับคนร้ายในคดีนี้อีก สรุปก็คือทั้งมาตรา ห้า และ หก ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีครับ เอาละครับ หลังจากที่เราไล่ดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาทีละข้อ ทีละข้อ ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาที่เราจะสรุปคำตอบของคำถามตั้งต้นของเราได้แล้ว และคำตอบของคำถามที่ว่าศาลไทยสามารถดำเนินคดีฆาตกรรมนี้ได้หรือไม่ ก็คือ ไม่ได้ครับ ชัดเจนเลยว่าเมื่อเรายึดตามหลักดินแดน และดูรายละเอียดของข้อกฎหมายแล้วเนี่ย ข้อเท็จจริงในคดีนี้มันอยู่นอกเหนือเขตอำนาจของกฎหมายไทยไปแล้ว เรื่องนี้ทิ้งข้อคิดที่สำคัญมากๆไว้เลยนะครับ ในทางกฎหมายแล้วเนี่ย โดยเฉพาะกฎหมายอาญา บางทีสถานที่ของการลงมือกระทำมันอาจจะมีความสำคัญมากกว่าสถานที่ที่ผลลัพธ์สุดท้ายมันปรากฏออกมาเสียอีกครับ เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนผลทางคดีได้ทั้งคดีเลย